น้ำมันเมล็ดกาแฟโฮมเมดนี้ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น และยังส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผม เร่งให้ผมงอกใหม่ได้เร็วขึ้น ผมดูหนาขึ้น และยังเจือจางสีของผมหงอกให้ดูสีเข้มขึ้นอีกด้วย วิธีการทำ เตรียมกาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันมะพร้าว สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เพื่อให้ละลายเร็วขึ้น และดึงคุณค่าของเม็ดกาแฟออกมาผสมกับน้ำมันมะพร้าวได้อย่างเต็มที่ ใช้น้ำร้อนที่เทใส่ถ้วย และนำถ้วยที่มีส่วนผสมอยู่ นำไปคนให้ทั่วอีกครั้ง เราจะไม่นำไปผ่านความร้อนโดยตรง เพราะจะทำให้คุณค่าของสารอาหารในน้ำมันกาแฟลดลง เมื่อคนจนทั่วแล้ว ปล่อยทิ้งไว้สักพัก กรองส่วนผสมจนเหลือแต่น้ำมันกาแฟ นำน้ำมันใส่ขวดเพื่อการใช้งานที่สะดวกขึ้น ก่อนใช้งานเขย่าขวดก่อน หยดตามจุดที่ผมร่วง ผมบาง หรือว่าผมหงอก ค่อยๆนวดเพื่อให้น้ำมันกาแฟซึมเข้าหนังศีรษะ ทำแบบนี้ให้ทั่ว หรือจะเน้นเฉพาะจุดตามต้องการได้ ประโยชน์ด้านอื่นของน้ำมันกาแฟยังมีอีกมาก เช่น ลดเซลลูไลท์ โดยนวดน้ำมันลงในเซลลูไลท์ทุกๆวัน สามารถใช้ทาบนผิวหน้าเพื่อให้ผิวหน้ากระชับและก็เต่งตึงขึ้น และยังซ่อมแซมผิวที่ถูกทำลาย น้ำมันกาแฟยังมีประโยชน์ในการลดรอยคล้ำใต้ตาได้ด้วย โดยค่อยๆทาน้ำมันกาแฟนวดกดบริเวณรอบดวงตา กาแฟจะช่วยลดการไหลเวียนในหลอดเลือดดำที่อยู่ใกล้กับบริเวณผิวใต้ตา และยังจะช่วยลดความบวมของใต้ตาได้ด้วย เมื่อนวดหนังศีรษะจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมง แล้วค่อยสระผมออก หรือบางคนจะหมักทิ้งไว้ทั้งคืนและสระผมออกตอนเช้า ทำบ่อยๆได้ตามต้องการ ผมก็จะเงางาม รากผมแข็งแรงขึ้น และยังเร่งผมให้ขึ้นใหม่อีกด้วย ทำให้สีของผมหงอกดูสีเข้มขึ้นตามธรรมชาติ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ